โอ้ดำเนิน เธอสวยเหลือเกินดำเนินของพี่ ในโลกนี้ <coughs> เสียงกูนี่ก็เพราะจริงๆนะ นี่นางเป็ก
จ๋า
จานชามมาจัดเสร็จหรือยัง
เรียบร้อยแล้วจ้ะเฮีย
ดีดีดี ปัดกวาดดีๆนะเว้ย
จ้าจะจัดการให้เรียบร้อยเลย
ดีดี เฮ้ย เอ็งเป็นใครเนี่ยมาบุกรุกพื้นที่ของข้าเนี่ย
ฉันขอโทษจ้ะคือฉันขอหลบในนี้ก่อนได้ไหมอ่ะฉันมีปัญหาจริงๆไว้เดี๋ยวฉันเล่าให้ฟังที่หลังนะนะจ๊ะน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 ะ
เออไปไหนก็ไปไป
ขอบใจจ้ะ
เฮ้ย เอ็งเป็นใครเนี่ย นี่ที่เอ็งเหรอ
นี่ ที่ของผม
อ๋อคุณภูดิตใช่หรือเปล่าครับ อ๋อ อ่านี่คือร้านที่ผมเพิ่งเอ่อเปิดมาไม่นานนี้เองครับเชิญนั่งก่อนนะครับเชิญนั่งก่อน
ภูดิตนั่นน่ะพ่อผม ผมภูผา
คุณภูผานี่เองอ่ะงั้นคุณภูผาเชิญนั่งก่อนนะครับเดี๋ยวผมหาอะไรมาให้คุณภูผาทานเล่นก่อนนะครับ
เดี๋ยวผมก็กลับแล้ว
เดี๋ยวก็กลับแล้วเนาะ
พี่ภูผา
มาปางตามหาตั้งนาน พอลงจากรถก็ไม่เห็นแล้ว
ฉันบอกคุณมะปรางแล้วว่าพี่มาทำธุระ คุณมะปรางอยากเดินเที่ยวจึงตามไม่ทันค่ะ
พ่อฝากบอกมาว่า ถ้าขาดเหลืออะไรก็บอกได้นะ ที่นี่ทำเลดีมาก ถือว่าโชคดีสุด
จริงครับ ผมนี่โชคดีจริง
ๆส่วนนี่ กาสลอง น้องสาวผมเอง ถ้าหากว่าพ่อผม หรือว่าผมไม่ได้มา ก็ปรึกษาน้องสาวได้
สวัสดีค่ะ พี่ชื่ออะไรหรือจ๊ะ
ๆพี่ชื่อถั่วนะจ๊ะเป็นเจ้าของร้านร้านนี้เองจ้ะ
แล้ว แล้วลูกน้องเหรอ
อ๋อ เด็กแถวๆนี้นะจ๊ะ อ๋อแต่นี่ ชื่อนางปิดจ้ะเป็นลูกจ้างของฉันเอง
สวัสดีจ้า หนูชื่อปิกนะจ๊ะ
อ๋อ ก็นึกว่าลูกน้อง
คุณคิดว่าคุณรวยแล้วคุณจะพูดแบบนี้กับใครก็ได้หรือไงคะ
ผมพูดอะไรผิดเหรอ เหรอ
นี่หล่อนอย่ามาจุนได้ปะ เห็นแล้วมันหงุดหงิดตา
ฉันก็ไม่ได้พูดกับเธอปะ
ฉันก็ไม่อยากจะพูดกับเธอนักหรอก
เธอนี่ก็แปลกคนเนาะ ไม่อยากพูดก็จะพูดทำไมล่ะ
เอ๊ะนางแน่เนี่ย
อย่าทะเลาะกันเลยนะคะ ความโกรธจะทำลายชีวิตพวกเราทุกคน
จริงจ้ะ ก็ใจเย็นๆกันก่อนนะจ๊ะ เอาอะไรไหมเดี๋ยวฉันหาอะไรเย็นๆให้กินจะได้ใจร่มๆกันนะ
เอะอะอะไรกัน เสียงดังไปถึงข้างนอกเลย
ว่าแล้ว
สวัสดีจ้า ฉันชื่อพี่ถั่วนะจ๊ะเป็นเจ้าของร้านแห่งนี้เองจ้ะ
สวัสดีจ้ะ ฉันมินตรา เป็นเพื่อนพวกนี้เองแหละ
สวัสดีครับ ผมชื่อกวิน หรือเรียกอีกอย่างว่า เก วิน เป็นน้องชายของพี่วินตาเองครับ หวังว่าทุกคนคงจะรู้จักผมดีนะครับ
สวัสดีค่ะมินตรา ฉันห้ามแล้วล่ะค่ะ
ฉันมาทำธุระแถวนี้พอดีน่ะ ได้ยินเสียงคุ้นๆ ก็เลยแวะเข้ามาดู ก็คุ้นจริงด้วย
ใจร่มๆกันก่อนนะจ๊ะ หาอะไรกินก่อนไหม เอาไหม เดี๋ยวพี่หามาให้เอาไหม เดี๋ยวพี่จัดให้แบบเด็ดๆเลย ไปปิกพาแขกไปนั่ง
เชิญจ้ะเชิญจ้ะทางนี้จ้ะทางนี้
เชิญจ้ะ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  อ่ะไปไปไงเรา ไปพี่เอาแก้วไปวาง
เออ นี่พี่ แล้วนี่พี่มีชื่อร้านปะเนี่ย
กว่าถั่วจะสุก งาก็ไหม้
ลูกขอเลขเด็ดๆ ขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่ง
แล้วตกลงจะเลี้ยงข้าวฉันจริงๆใช่ปะ
บ้าไปรู้ไปไอเด็กตัวเท่าลูกหมา